แต่ลูกก็ไม่ได้เบียดเบียนให้ใครต้องเดือดร้อนนะคะ แค่บี้มดตบยุงบ้าง ตามเรื่องตามราว ถ้าหลายๆครั้งหลายๆตัวนี่นะ มารวมกันนะมันก็ บาปเล็กๆพอมารวมกันก็เป็นบาปโตๆเวลารวมกันส่งผลนี่นะ ก็เอาเรื่องทีเดียว เรามองข้ามไปไม่ได้หรอกนี่นะจ๊ะ เพราะชีวิตมดชีวิตยุงก็ กายละเอียดเขาไม่ได้เป็นมดเป็นยุงนะ นั่นนะอดีตมนุษย์เด้อ ไอ้ตรงเนี้ยที่เราไม่ค่อยจะเข้าใจหรอก แต่ถ้าเราได้อ่านภูมิหงอยบายมีตั้งแต่มหานรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน มดกระยุงก็อยู่ในภูมิของสัตว์เดรัจฉาน และผู้ที่จะไปในภูมิของอบายก็มาจากมนุษย์ ใช่ไหมจ๊ะ ที่ทำบาปอกุศลแล้วจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใส ก็มีอบายภูมิรองรับ ตรงนี้นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ ทันไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปคิดว่าโอ้ มดยุงตัวเล็กๆแค่นี้คงไม่เท่าไหร่อะไรนี่ไง ไม่ได้นะ อย่าไปคิดอย่างนั้น แล้วคิดว่าช่วยมันไปเกิดก็ไม่เอานะ หัวหน้าฉันเนี่ยอาจจะแอบไปคิดบ้างมัน ไปเกิดอย่างเงี้ย ไปเกิด <laughs> มันเป็นกรรมใหม่เรานะ เดี๋ยวตกลงก่อนทำความเข้าใจ นี่นักเรียนโอ้กันเดี๋ยวช่วยมันไปเกิด อย่านะ นี่ไงเธอกำลังทำเงี้ย ไปเกิดใหม่ หวังดีแต่ประสงค์รายนี้ <laughs> ต่อตัวเองนะ เดี๋ยวทำความเข้าใจก่อนนะภูมิเหงาบายมี หนึ่ง ทั้งหมดมาจาก ที่ แล้วใจ อ้าวเอ๊ะทำไมเก่งเก่งเนี่ยโอ้ ฟังต่อดีกว่านะ <laughs> นี่นะ กรรมเนี่ยเราไม่ต้องไปช่วยเขาหรอก ช่วยเขาก็หมดกรรมเร็วๆอย่างเงี้ยอย่านะ มันกรรมใหม่เรานะ โอ้โหนี่